งานเข้าเต็มๆเลยก็ว่าได้สำหรับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังรายหนึ่งล่าสุดถูกตำรวจสอบสวนกลาง บุกค้นบริษัทถึงที่ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อช่วงเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บกปอส ภายใต้การอำนวยการพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังฆรองผู้บัญชาการก พลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการปอส พันตำรวจเอกอภิชนเจริญผลรองผู้บังคับการบกปอส ว่าที่พันตำรวจเอกธีรภาสยั่งยืนผู้กำกับการกิโลกรัมสามบกปอส พันตำรวจโทนนทพัฒน์ยอดแก้วพันตำรวจโทภาสกรณภาโชติ พันตำรวจโทณัฐชพงศ์สิงห์สิริยานนท์และพันตำรวจโทชวลิตน้ำใจสัตย์รองผู้กำกับการสามบกปอส และมีเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นนำโดยพันตำรวจตรีวรพจน์ลลิตจิรกุลพันตำรวจตรีหญิงปวีณวรรณสินธุชัย พันตำรวจตรีหญิงกันธิชรีมณีเกิดสวกกสามบกปอสและเจ้าหน้าที่ตำรวจกิโลกรัมสามบกปอส ร่วมกันตรวจค้นสี่บริษัทดังนี้ หนึ่ง บริษัทสอดอสไตล์จำกัด สอง บริษัทไดนี่กรุ๊ปจำกัด สาม บริษัทคาราเมลบิสกิตจำกัด สี่ บริษัทแฮปปี้ทรีเฟรนจำกัด สถานที่ตรวจค้นบริเวณถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครซึ่งพฤติการกิโลกรัมสามบกปอส ได้รับเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบบุคคลและบริษัทเนื่องจากมีทรัพย์สินและพฤติกรรมใช้ชีวิตประจำวันเย่อ่างฟุ่มเฟือยซึ่งบุคคลดังกล่าวมีการโพสต์ไลฟ์สดว่าตนเสียเงินจากการเล่นพนันออนไลน์จำนวน สามสิบห้า ล้านบาท ในช่วงปีที่ผ่านมาตามสื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นข่าวผู้ร้องจึงขอให้มีการตรวจสอบแหล่งที่มาของทรัพย์สินดังกล่าวเนื่องจากมีประชาชนบางส่วนรับชมรายการผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ของ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ดังกล่าวที่รับชมถูกเชื้อเชิญให้ซื้อสินค้าต่างๆโดยข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าบุคคลผู้มีพฤติกรรมดังกล่าวเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง มีผู้ติดตามหลายล้านคนในสื่อสังคมออนไลน์โดยบุคคลดังกล่าวเป็นเจ้าของกิจการหลายบริษัทโดยพบว่า ไม่ได้ยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด จึงมีการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าบริษัทที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนั้นเป็นเจ้าของกิจการ มีการยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินกว่าความเป็นจริงโดยไม่สอดคล้องกับทรัพย์สิน และพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยตามที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงการใช้เงินเล่นการพนันตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทจึงน่าเชื่อว่ามีความผิดปกติทางบัญชี และอาจเกี่ยวเนื่องไปจนถึงการเสียภาษีประจำปี หลังเข้าตรวจค้นพบว่าบริษัทของยูทูบเบอร์ชื่อดัง และแฟนหนุ่มที่เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นนั้น มีความผิดอื่นๆตามพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัดสมาคมและมูลนิธิพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าและพรบการบัญชีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามในข้อหาดังนี้ หนึ่ง ไม่ได้จัดเก็บเอกสารทางบัญชีไว้ที่สถานประกอบการ ซึ่งไม่ปฏิบัติตามมาตรา สิบสาม โทษตามมาตรา สามสิบเอ็ด ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท สอง ไม่ได้จัดทำใบหุ้นมอบให้กับผู้ถือหุ้น อันเป็นความผิดตามมาตรา แปด ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สาม ไม่ได้จัดทำสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น อันเป็นความผิดตามมาตรา สิบ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท สี่ มีการย้ายเปลี่ยนแปลงสำนักงานและเพิ่มสาขาที่ใช้ในการประกอบกิจการ ซึ่งไม่ส่งคำบอกการเปลี่ยนย้ายสำนักงานแก่นายทะเบียนเพื่อจดทะเบียน อันเป็นความผิดตามมาตรา สิบสี่ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยทั้งสองบริษัทมีโทษปรับทั้งส่วนนิติบุคคล และกรรมการที่มีอำนาจลงนามในฐานะบุคคล รวมโทษปรับสูงสุดที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบเอกสารทางบัญชีของบริษัทที่อาจเข้าข่ายความผิดในเรื่องการรายงานเท็จ แก้ไขละเว้นการลงรายการในบัญชีหรืองบการเงิน หรือแก้ไขเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีเพื่อให้ผิดความเป็นจริง อันเป็นความผิดตาม พรบการบัญชีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทั้งนี้จากการสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้น รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาข้างต้น และอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเรื่องเอกสารทางบัญชีของบริษัทเพิ่มเติม เตือนภัยนิติบุคคลมีหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้ครบถ้วน เช่น การจัดเก็บเอกสารณที่ตั้ง การจัดทำใบหุ้น สมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น นำส่งงบการเงินและรายงานประจำปี ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หากปฏิบัติไม่ตรงตามระยะเวลาหรือระเบียบที่กำหนด จะมีโทษปรับตามที่กฎหมายกำหนด และการทำบัญชีประจำปีควรทำให้ถูกต้อง หากเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบและพบการกระทำความผิดในเรื่อง การรายการเท็จแก้ไขละเว้นการลงรายการในบัญชีหรืองบการเงิน ซึ่งเป็นการทุจริต ถือเป็นความผิดทางอาญามีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งผู้จัดทำบัญชีผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ว่าที่พันตำรวจเอกธีรภาส ยั่งยืนผู้กำกับการสามบกปอสโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สองแปดเก้าห้าเก้าเก้า